ครับก็ชื่อพี่บอยนะครับอภิสิทธิ์ตรงการนนท์ครับปัจจุบันทำงานอยู่เว็บ pantip.com นะครับเป็น Product Development Manager นะครับก็รับผิดชอบเรื่องการพัฒนาเว็บนะครับรวมถึงพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆของเว็บ pantip นะครับเพื่อให้สมาชิกให้ผู้ใช้ชาวไทยได้ใช้กันนะครับก็ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยกว่าเว็บ pantip จะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยเป็นปีที่ ขึ้นปีที่ 17 แล้วนะครับก็เป็นเว็บที่อยู่คู่กับประเทศไทย มายาวนานนะครับ สิ่งสำคัญนะครับที่ทำให้ pantip มาอยู่มาถึงทุกวันนี้เนี่ยคือการ ฟังเสียงจากผู้ใช้ของเรานะครับคือการ ดูว่าทาง user ของเราเนี่ยเขาอยากได้ฟีเจอร์อะไรนะครับเขาอยากจะให้ บรรยากาศในการเล่นเว็บเป็นยังไงนะครับแล้วก็พยายามจะ ทำสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยไปให้เขานะครับแล้วก็ ส่วนค่าย Junior Webmaster Camp นะครับปีนี้เป็นปีที่ 5 แล้วนะครับก็มีอยู่ 3 สาขานะครับคือสาขา Marketing นะครับ Content แล้วก็สาขา Design นะครับทั้ง 3 สาขาเนี่ยมีความสำคัญมากนะฮะ ในการทำเว็บนะครับเอาสาขาแรกก่อนนะครับคือเรื่องของสาขา Content นะฮะ Content เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยนะฮะคือหลายๆคนจะบอกว่า Content is king นะครับคนที่ผู้ใช้ที่เขาเข้ามาในเว็บของเราเนี่ยเขาเข้ามาเพื่อจะรับคอนเทนต์นะฮะคนเข้ามา pantip มากระทู้คนเข้า YouTube ไปดูคลิปวิดีโอใช่ไหมฮะคนเข้า Facebook ก็คือไปดูว่าเพื่อนเราแชร์อะไรบ้างนะครับอันนี้คือพวกเว็บที่เขาเรียกว่า user generated content นะครับหรือว่าเว็บที่ผู้ใช้เป็นคนสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาขณะที่มีเว็บอย่างเช่นบล็อกนะฮะบล็อกที่เจ้าของบล็อกเองเนี่ยเป็นคนสร้างคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยทุกอย่างทุกเว็บเลยนะฮะ ถูกสร้างมาเพื่อจะนำเสนอคอนเทนต์ดังนั้นเนี่ยคอนเทนต์คือหัวใจสำคัญมากๆของเว็บนะครับสาขาที่ 2 คือเรื่องของสาขา Marketing นะฮะ เว็บคอนเทนต์ที่ดีนะครับแต่ถ้าไม่มีวิธีที่จะทำให้คนรู้จักเว็บเราเนี่ยก็ทำเว็บไปก็อาจจะเสียเวลาหรือว่าเสียแรงเปล่านะครับดังนั้น Marketing เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในด้านการทำให้คนรู้จักเว็บเรานะครับ Marketing มีหลายสาขานะครับโดยเฉพาะด้าน online Marketing เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง SEO นะครับหรือทำให้เว็บเราเนี่ยติดอันดับดีๆใน Google ได้นะครับวิธีการโปรโมทเว็บผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับวิธีการ ทำให้คนเข้าเว็บเราอย่างสม่ำเสมอนะวิธีการบริหาร traffic คนเข้าเว็บนะครับนี่คือสายของ Marketing ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็สายสุดท้ายคือสายดีไซน์นะครับดีไซน์เนี่ยเป็น มีความสำคัญในแง่ที่ User ของเราอ่ะผู้ใช้เว็บของเราเนี่ยเข้ามาในเว็บแล้วเขาอยากจะ เห็นสิ่งที่เขาต้องการในทันทีนะครับถ้าเราสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเราเข้า Google ไปแล้วมันมีกล่อง Search แค่กล่องเดียวนะครับเพราะเขาดีไซน์มาว่ากล่องนั้นเป็นกล่องที่สำคัญที่สุดนะครับเราเข้าไปอ่านในบล็อกนะฮะอ่านในบล็อกต่างๆเนี่ยถ้าเราเห็น คอนเทนต์ที่เราต้องการทันทีเนี่ยโดยที่เราไม่ต้อง scroll อะไรเลยนี่คือความสำเร็จของเขานะครับถ้าเว็บไหนที่เราเข้าไปแล้วเราหาไม่เจอเลยไอ้คอนเทนต์ที่เราอยากจะอ่านเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับเราจะต้องคลิกปุ่มไหนยังไงเนี่ยหาไม่เจออันนี้คือความล้มเหลวของฝั่งดีไซน์นะครับดังนั้นเนี่ย คนที่เป็นดีไซเนอร์เนี่ยต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการใช้งานเว็บนะครับคำภาษาในยุคนี้เขาจะเรียกว่า user experience หรือว่า UX นะฮะก็คือให้ความสำคัญกับการประสบการณ์การใช้งานของเว็บนะครับผู้ใช้ เข้ามาแล้วจะต้องเจอสิ่งที่เขาต้องการในทันทีนะครับการที่เขาจะย้ายจากหน้าหนึ่งไปอีกหน้าหนึ่งเนี่ยต้องทำให้เขาไปได้สะดวกนะครับต้องทำให้เขา คลิกได้ง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากในการคลิกนะครับก็เป็น3สาขาที่เป็นหัวใจสำคัญของการทำเว็บในยุคนี้เลยนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะครับน้องๆที่ อยู่ในระดับมัธยมปลายนะครับได้มาเข้าค่าย Junior Webmaster Camp ในครั้งนี้นะครับเป็นค่ายที่เราจัดกันแค่ปีละครั้งเท่านั้นเองแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่น้องๆจะได้มารู้จักกับเพื่อนๆนะครับที่สนใจในการทำเว็บเหมือนกันนะครับได้มารู้จักกับพี่ๆนะครับที่อยู่ในแวดวงคนทำเว็บนะครับแล้วก็เชื่อว่าวงการเว็บเนี่ยของไทยเนี่ยเราต้อนรับน้องๆนะครับเราอยากจะได้ ให้มีคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาพัฒนาวงการเว็บไป ให้แข่งขันกับในต่างประเทศได้นะครับแล้วก็หวังว่าน้องๆทุกคนจะได้ มาเจอกันในค่าย Junior Webmaster Camp ครั้งที่ 5 นี้ครับ